กลับมาชมข่าวค่ำกันต่อนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนมหามงคลของปวงชนชาวไทยอีกหนึ่งวาระนะครับเพราะว่า
ค่ะ
12 สิงหาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 จำนวน 20 ล้านฉบับ เปิดให้ประชาชนแลกแล้วนะครับตั้งแต่ 11 สิงหาคมนี้ครับ นายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่าธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะจัดพิมพ์ชนิดราคา 500 บาท เปิดให้ประชาชนแลกได้ในวันที่ 11 สิงหาคมที่ธนาคารทุกแห่งรวมถึงตู้ ATM หน้าธนาคารที่มีสัญลักษณ์โดยต้องระบุยอดถอน 500 บาท ซึ่งจะทำให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น รูปแบบธนบัตรที่ระลึกด้านหลังเชิญพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานเป็นภาพประธานโดยมีพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมพระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์พระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขณะทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติภาพโขนพระราชทานชุดจองถนนภาพกระเป๋าย่านลิเภาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและภาพพันไม้ในพระนามาภิไธยคัทลียาควีนสิริกิติ์และกุหลาบควีนสิริกิติ์